สวัสดีครับพี่น้องครับมาเบิ่งงัวพ่อวานครับวันนี้ครับ ท้องเก้าเดือนแล้วครับเพิ่นว่าครับสูงร้อยสามห้าบ่พ่อวาน สูงร้อยสามสิบห้าครับลูกสองค่าท้อง อ้วนๆนั่นนะอ่างใหญ่ๆยิงสี่ครับเปิดไว้ถึกๆเด้ครับพี่น้องครับ สองหมื่นห้าครับ ตัวนี้ส่งฟรีจักโลครับพ่อวานครับ สองร้อยกิโลอีกโอ้ยใจปั๊มสุดๆครับเมื่อนี้ครับ งัวกระถือแล้วแถมส่งฟรีอีกสองร้อยโลครับพี่น้องครับ ท้องเก้าเดือนนะครับนับมือนับเว้นอยู่ครับนี่ครับ งัวหัวลุ้นก็ว่าได้ครับเขามีซ้ำนี่ครับพี่น้องหู้คุณนะตบหัวให้เบิ่งเลยหู้ เล็บขอเท่างามเมด หนาแห้งครับงัวตัวนี้หนังหนาแข้งขาใหญ่ สองหมื่นห้า ส่งฟรี สองร้อยโลเบิ่งโค่นหาง โอ้โค่นหาง ใหญ่แห้งครับโค่นหางเพศกำลังบวมนะครับเด้อ เพศกำลังย่านลงมาครับ กำลังย่านพ่วงหางดำ อ่าเลี้ยงสุดๆครับแม่นี่ครับ สองหมื่นห้าโอ้ยท้องมันบ่แมันสีแฝดอีกบ่เพราะว่าน มึงเนี่ยเพสองข้างเด้นี่
พร้อมเคยมี
โอ้ยสองข้างได้เพออกครับพี่น้องครับเอาไปรุ่นนะครับพี่น้องเอาไปรุ่น สองหาสนใจโทรหาพ่อว่านส่งฟรีอีกสองร้อยโล
ตามม่วนแม่ยายอันเสียอยู่เลย
โอ้ยเอเพสองข้างนะครับ มันแฝดบ่ครับพี่น้องครับ สนใจโทรด่วนนะครับเด้อสองหมื่นหาครับโทรหาพ่อว่านเลยครับ งัวทองหนังหนาหนาใกล้คลอดท้องเก้าเดือน เก้าเดือนเต็มพอดีพ่อว่านว่า พิกัดอยู่บ้านหนองแสงอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญ บรรยากาศช่วง หกโมงแลงแล้วครับ มึงครับพี่ครับ หน้าตาเชื่องดีครับเชื่องดี เชื่องดีไม่มีปัญหาหนังหนาดี เอาไปรุ่นแฟนน้ำกันครับตัวนี้ครับเบิ่งท้องที่แหละครับท้อง พวกนั้นน้ำย่อยออกอยู่ว่าเศร้า ส่งสี่สองร้อยโลสนใจโทรมานะครับเด้อ นะบ่าวตึงจับเข้าให้เบิ่ง บ่จักกันได้นี่จับเข้าเสยเลยนี่ บ่ดื้อบ่ซน บ่ดื้อบ่ซนพุ่นน่ะ โว้ หูแห้งหูแห้งครับ พุ่นน่ะ โอ้ยลูกออกมาแดงจึงครึ่งหนาจึงครึ่งเลยเดี๋ยวนี้ พุ่นน่ะ สองหมื่นหาครับส่งฟรีสองร้อยโลสนใจโทรหาพ่อว่านเลยครับแม่นี่ครับ พิกัดอยู่บ้านหนองแสงอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญเดี๋ยวบ่าวตึงส่งให้เพื่อนเองครับ โทรมาโลครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้เด้อครับเด้อ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม